เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องเฌอเบ็ท Funny นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวขนมในเซเว่นที่เราซื้อมานะคะ มีอะไรบ้างคะออมเล็ตกับเฌอเบ็ท
ของเชอร์เบต
แม่อุขอดูหน่อยได้ไหม
ของออมเล็ตได้อะไรอ่ะ
ออมเล็ตกินน้ำอะไรคะ
เฮ้ยแบบใหม่อ่ะ
อันนี้คือน้ำโชจูใช่ไหมออมเล็ตใช่ไหมรสชาติมันเป็นยังไงคะลูก
อันนั้นเป็นกลิ่นยาคู
เมาเลยค่ะเมา
โซจูของน้องเชอร์เบตล่ะ
ของน้องเฌอเบ็ทมีอะไรคะน้ำอะไรคะ
น้ำก่อนรีวิวน้ำก่อน
น้ำอะไรคะ
น้ำอะไร
น้ำกาโตะ
อะไรนะ ไม่ใช่กะ
ฮะ
กา
กา
โตะ
เจอ
ไม่ใช่โจโตะ
โจ
โอเค
<laughs> นั่งดีๆค่ะน้องเฌอเบ็ทนั่งให้เรียบร้อยค่ะน้องเฌอเบ็ทคะ โอเคอร่อยไหมคะให้พ่อเอ็มชิมหน่อยพ่อเอ็มรสชาติมันเป็นไงคะกาโตะอันเนี้ยที่น้องเฌอเบ็ทชอบกิน
ก็หอมดีนะมีวุ้นด้วยของออมเล็ตล่ะ
มีวุ้นด้วย นะให้พ่อเอ็มกินโชจูหน่อยอันนี้มันคือโชจูนะ มันเป็นรสอะไรคะพ่อเอ็มอันเนี้ย
เฮ้ยอย่าแย่งดิวะกำลังอร่อย
พ่อเอ็มเมาแล้วนะ <laughs> แล้วเพื่อนๆชอบกินกันไหมคะต่อไปขนมมีขนมอะไรคะที่เราซื้อมา
ได้ ขนมครับขนมมีอันนี้ครับ
อันไหนของเฌอเบ็ทคะเรา
อันนี้ของเชอร์เบตครับโอ้ยมันเป็นเหมือนกันเลยอะ
จะรีวิว ใช่มันเป็นเอเธอร์บันนี่เหมือนกันนะพ่อเอ็ม
เราเอาของใครก่อนดีอะ
เอาของเฌอเบ็ทก่อน
เอาของเชอร์เบตก่อนของเชอร์เบตก่อนแล้วกัน
โอเคแป๊บนึงนะคะโอเคนะคะเราจะมารีวิวของใครก่อนดีคะของน้องเฌอเบ็ทก่อนนะคะ
ของออม แป๊บนึงขอดูก่อนเป็นเอเธอร์บันนี่สุ่มนะแต่รู้ไหมแม่อูว่าพวก
ใช่ค่ะ ว่า
ไข่สุ่มพวกนี้มันจะมีตาให้เรามองนะใครตาดีแอบดูได้เลยนะว่า
โอ้ยพ่อเอ็มมันมองไม่เห็นหรอก
เห็นอยู่น้องเชอร์เบตลองดูดิ
น้องเฌอเบ็ท
ถ้าคนตาดีๆ
แล้วเฌอเบ็ทเห็นอะไรคะข้างในเป็นอะไร
เป็น มาเชอร์มันนี่
เอเธอร์ไหนแม่อุขอส่องหน่อยนะ
มาเธอร์บันนี่ ลองเห็นอยู่ลางๆชัดเลยรูอะไรไม่รู้
โอ้ชัดเลย รู้อะไรก็ไม่รู้
ดูเอเชอร์บันนี่
ปัดมือพี่ออมเล็ตทำไมล่ะออมเล็ตอย่าแย่งของน้องนะ
ของน้องรอก่อน
ต้องรอนะของใครของมันนะลูก
คนนั้นจะแบบจ้า
ของน้องเฌอเบ็ทค่ะ ออมเล็ตก็รอแป๊บหนึ่งนะคะเข้าใจไหม
ที่เป็นเหงาเลย
พี่ออมเล็ตเหงาเลยกินน้ำไปก่อนนะเดี๋ยวให้พ่อเอ็มเขาแกะให้ก่อนนะคะ อร่อยไหม เขาอยากกินด้วยอ่ะ ขอกินด้วยได้ไหม พ่อเอ็มใช้ฟันแกะแล้วนะคะเพราะว่ามันน่าจะแกะยากพ่อเอ็มมันไม่มีแบบรูดลงมาเลยเหรอ
ไม่มี
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
จมูกพ่อเอ็มแบบยาวมากเลย
โอ้ย
บอกแล้ว
แซวรู้จักแซวเอ้ยมาแล้วให้น้องเฌอเบ็ทเปิดค่ะพ่อเอ็มอย่าแย่งอย่าแย่งค่ะอย่าแย่ง
และเวลาต่อจากนี้ไปก็คือการเปิดไข่เซเว่น
แทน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 
เอเธอร์บันนี่
เย้ตัวอะไรเนาะ
อันนี้ก่อนหนึ่งเลยเขาจะเป็นอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะพ่อเอ็ม เขาบอกว่าอะไรคะพ่อเอ็ม
สติกเกอร์ magnet อ้ว
โอ้ magnet ติดตู้เย็น
แล้วก็เป็นไข่สุ่มแล้วก็มี มันมีสติกเกอร์ แล้วก็มีดินสอนะ แล้วก็จะมีตัว magnet นะครับ แล้วก็จะมีตัวสายพันคอ
อุ้ย
มีทั้งหมด6อย่างนะ แต่ไม่รู้เฌอเบ็ทได้อะไรดู
เอาเหรอไหนมาดูซิว่าของเฌอเบ็ทได้อะไร
เฌอเบ็ทได้อุ้ยเฌอเบ็ทได้ดินสอ
สติกเกอร์มันเป็นอะไรคะ อุ้ยทำไมดินสอยังช่างเข้ากับคนเหลือเกินเลย
เฌอเบ็ทได้ดินสอกับสติกเกอร์
นี่นะคะดินสอที่น้องเฌอเบ็ท
นี่มันคือตัวนี้แม่อุนี่
ได้มานะไหนคะพ่อเอ็ม
pencil topper เป็นที่ใส่ดินสออ่ะฝาดินสออ่ะ
ไหนพ่อเอ็มขอแกะให้หน่อยได้ไหมเฌอเบ็ทแกะให้แม่อุดูหน่อยค่ะ
แต่พูดไปพูดมามันก็เป็นของกากนะ
<laughs> มันก็แค่เท่าไหร่อ่ะพ่อเอ็ม20 กว่าบาทหรือเปล่า นะเอาเม็ดรอแป๊บนึงนะคะลูกนะ
มันมี mini highlight ด้วยนะ
อ่ะ
แล้วก็มีคลิปด้วย แล้วก็มีตัวเทปด้วย แต่ว่าน้องเฌอเบ็ทได้เป็นดินสอนะครับ
อ๋อนี่นะคะ
แล้วก็ได้ติ๊กเกอร์มาอีก2อันน่ารักมากเลย เก็บไว้นะ เก็บไว้นะ
ไหนเฌอเบ็ทเขาได้อะไรนะคะ
ได้ดินสอตัวนี้ ตัวด้านหลังนี่
อ๋อมีหลายอย่างเลยเหรอ
ไม่มีไม่ใช่อีโฉ
ไม่ใช่ดินสอหรอกเขาเป็นฝาดินสออะแม่โอ้เข้าใจไหม
โอ้ มีของเล่นให้สะสมเยอะเลย เหรออ๋อเวลา
เป็นแบบว่าเราเสียบเข้าไปแล้วก็เป็นที่จับอะนึกออกไหม
ใช่ใช่
สมมติหนูมีดินสอหนูก็เสียบเข้าไป แล้วหัวดำๆมันจะ
ปิดฝา
โผล่ตรงนี้แม่โอ้
มันปิดฝาไงพ่อเอ็มใช่ไหม
ไม่ใช่ มันจะเอาหัวดำๆโผล่ตรงนี้แล้วก็เป็นที่จับเวลาเขียนอะ
ไหน อ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะมันเป็นหัวดินสอแบบนี้นะ
เดี๋ยวลองไปทำดูที่บ้านโอเคไหม ใช่ แล้วเราก็จับมันเป็นที่จับดินสอ
เชื่อดิเดี๋ยวก็ทิ้งกันเนี่ยแบบนี้อ่ะเฌอเบ็ทเก็บไว้อ่ะต่อไป
แล้วก็ได้วิตามินโง่ๆมาหน่อยนึง
ไม่มีใครกินหรอกเนี่ย เต็มบ้านเลย
เอาเก็บใส่ไข่
เอาไปให้เพื่อนกินก็ได้นะเฌอเบ็ทเขาร้อนรนแล้วนะคะพ่อเอ็ม
โอ้โห ได้สีอะไรอ่ะ
เขาอยากจะแกะแล้วนะอุ้ย
โอ้ยมันเป็นที่ใส่การ์ด
อุ้ยดูนี่นะคะ
ข้างในมีอะไรอีกไหมเน็ต
ใส่อันนี้ไงพ่อเอ็มชื่อไง
โอ้โห
นามบัตรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ลูกอมโง่ๆ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแม่อูว่ามัน
ไม่รู้มันมี6สี
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะพ่อเอ็ม
มี6สี แล้วมันดูกล่องแข็งไงไม่รู้นะ
ฮะ มันดูกล่องแข็งเอาเลยไม่ยอมให้พ่อเอ็มจับเลยนะ
ออมเล็ต เอาไว้ใส่บัตรนักเรียนใส่ป้ายชื่อเขียนกระเป๋าก็ได้นะ ใช่ไหมเอาไปคล้อง
โอเคไหม
นี่เอาไปล็อกตรงซิปอะแม่อุแล้วก็เขียนชื่อว่าออมเล็ต G1 ทับอะไร G3
G1
3
G3
G3/10
G3/10 เนี่ยเขียนเนี่ยจะได้รู้ชื่อห้อง แล้วก็ตรงนี้คล้องเข้าไปตรงซิปนะครับก็สวยได้
ใช่
ก็ถือว่าโอเคนะ อันไหนแพง
หรือว่าคล้องหูก็ได้พ่อเอ็มลองคล้องหูให้ดูหน่อย
หูพ่อค่อยไม่ได้หูค่อยใหญ่อะ
ลองหูออมเล็ต
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
แบบนี้ก็ได้นะคะถ้าใครไม่รู้จะทำอะไรก็คล้องหูไว้นะ
ค่อยว่าของน้องเฌอเบ็ทว่ากากแต่ของพี่ออมเล็ตยังดีกว่าของเล็ตก็ดี
ของออมเล็ตกากว่า ไม่สวยพ่อเอ็มแม่อูไม่ชอบ
อันละเท่าไหร่เนี่ยสองอย่างเนี่ย
ก็ประมาณกล่องละ29 บาทอะพ่อเอ็มเอาอะไรมากมายเนาะ
ไข่อันนี้ไข่นี่หลายตังค์นะเนี่ย
แพงอยู่นะพ่อเอ็ม
ไข่น่าจะ 30เลยนะ
39แต่ของออมเล็ตก็ประมาณ29 30ประมาณเนี้ยราคาไม่เกินนะถ้าใครสนใจสะสมก็มาซื้อได้นะแต่แม่อูไม่ชอบอะแม่อูก็จะไม่สะสม
โอ้ ช่วงนี้มันเป็นเทรนของเนเธอร์บันนี่แล้วแคร์แบร์มันหมดแล้ว
ใช่ ใช่ แม่อูไม่ชอบแม่อูก็เลยไม่สะสมถ้าแม่อูชอบแม่อูจะเหมาใช่ไหมพ่อเอ็ม
ใช่
เหมาหมดไปออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็ไม่ค่อยสนใจนะโอเคนะคะสำหรับคลิปรีวิวเอสเธอร์บันนี่ของเรานะคะวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องเฌอเบ็ทด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะบ๊ายบายจ้า อร่อยไหมออมเล็ต ออมเล็ตมีขนมไหมคะในนั้น มีไหม ไม่มีในกล่องมีขนมไหมคะ ไหนขนมอะไรคะ ลูกอมหัวใจใช่ไหม
พี่อาเมขโมยของหนู
ออมเล็ตดูด
เฮ้ยีพี่อาเมอันนี้ก็ของหนู
อันนี้ของพี่พี่ต้องหยิบจะกิน
ดูนะ
มาของหนู
ออมเล็ตทำไมแย่งน้องแบบนี้อ่ะ
แย่แย่
ไปเร็วพ่อเอ็มกลับบ้านแล้วเร็วๆขึ้นรถเร็วเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ลูกเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ไปบ๊ายบายค่ะ